สายฟรีบันทึกคลิปนี้ไว้เลยค่ะ 5 AI วาดรูปฟรีค่ะ 1 เลยค่ะ Bing Image ค่ะ เป็นของ Microsoft นะคะ สามารถสร้างภาพให้เราได้มีเครดิต 100 เครดิต และนี่คือผลงานที่ครูนิต้า generate มานะคะ อันนี้เราจะลองใช้prompt เดียวกันทุกแอปที่แนะนำค่ะ 2 เลยค่ะ nightcafe.ai ค่ะ เข้าไปวางนะคะ prompt ตรงนี้แล้วก็กด generate ได้เราก็จะสามารถได้รูปมานะคะ ซึ่งใน Night Cafe จะมีเครดิตให้เราใช้อยู่ที่ 5 เครดิต แต่ภาพยอมรับเลยนะคะว่าสวยและ art มากจริง ๆ ค่ะ 3 Microsoft Designer ค่ะ เขาจะมีฟังก์ชันนะคะ เป็น generate image ค่ะ ก็ลองใช้prompt เดียวกันไปดูนะคะ เป็นรูปกี่คนแบบนี้เลยค่ะ อันที่ 4 ค่ะ เป็น dream.ai อันนี้เป็นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะคะ ใช้ไม่ได้ในเว็บไซต์ ซึ่งในแอปนี้มีฟังก์ชันให้เราเลือกหลายสไตล์มาก ๆ ค่ะ แต่ในการ generate จะได้รูปเพียงรูปเดียวเท่านั้นค่ะ อยากได้มากกว่านี้ต้องเสียเงินนั่นเอง และสุดท้ายค่ะ leonardo.ai ค่ะ ตัวนี้วาดรูปสวยมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ให้ใช้ฟรีวันละ 150 ภาพ เรียกว่าพอใช้มาก ๆ ส่วนผลงานการ generate ภาพก็เรียกว่าสวย art มาก ๆ